เฮี้ยนไม่หยุดเข้าเป๊ะๆ15 งวดคอหวยแห่ขอเลขเด็ดหลักกิโลเฮี้ยน สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง 3A ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะฮอตไม่เลิกนะคะ เลขเด็ดหลักกิโลเฮี้ยนนะคะ ชาวบ้านเมืองช้างนะคะ แห่ขอเลขเด็ดนะคะ ที่บริเวณหลักกิโลเมตรที่ 27 นะคะ ถนนสายศรีขอรภูมิรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะคะ ชาวบ้านแห่ขอเลขเด็ด ขอโชคขอลาภจากหลักกิโลเฮี้ยนนะคะ ซึ่งอยู่ตรงบ้านหนองจอกชาวบ้านพากันแห่ขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดจากหลักกิโลเมตรนะคะ หลังจากถูกหวยมาแล้วหลายงวดนะคะ ว่ากันว่ารวมๆแล้วนะคะ 15 งวดเข้าไปแล้วนะคะ ซึ่งชาวบ้านแถวนั้นนะคะ พอทราบข่าวว่าหลักกิโลให้โชคนะคะ ถูกบ่อยถูกทีนะคะ ก็มาขอโชคขอลาภกันอย่างคึกคักเลยนะคะ โดยคนที่ถูกหวยก็นำชุดไทยสบายเฉียงนะคะ ผ้า3สี7สีบ้างแล้วก็มาตั้งศาลให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ คนขับรถไปผ่านไปผ่านมาก็แวะจอดแล้วก็จุดธูปเทียนบนบานศาลกล่าวขอหวย ขอเลขเด็ดกันเป็นจำนวนมากนะคะ แผงลอตเตอรี่นี่เรียงเป็นตับเลยนะคะ โดยมีศาลตั้งอยู่2ศาลเลยนะคะ ตอนนี้จากตอนแรกศาลเดียว ตอนนี้มี2ศาลนะคะ มีคนถูกหวยรวยเบอร์เขาก็มาตั้งศาลไว้นะคะ แล้วก็มีการตั้งกล่องบริจาคนะคะ เป็นกระป๋องปี๊บไว้ให้ชาวบ้านร่วมใส่เงินเพื่ออุดหนุนในการช่วยถมดินบริเวณดังกล่าวนะคะ เพื่อสร้างศาลนะคะ ตั้งศาล2ศาลนั้นนะคะ ที่เกิดจอมปลวกขึ้นมาจำนวน3ที่นะคะ แล้วก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ โดยชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าหลักกิโลเมตรดังกล่าวนะคะ ถือว่าเฮี้ยนจริงๆนะคะ เมื่อหลายปีที่แล้วมีวัยรุ่นชายคนหนึ่งนั่งคล่อมเสียชีวิตตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นก็เงียบหายไปแล้วมาระยะหลังมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นตรงหลักกิโลดังกล่าวนะคะ บ่อยครั้งบางคนกลับบ้านดึกดื่นก็พบเห็นมีชายนั่งร้องไห้อยู่บริเวณริมข้างทางนะคะทำเอาผู้คนที่เห็นหลอนไปตามๆกันนะคะ ชาวบ้านที่อยากได้โชคได้ลาภก็มาบอกกล่าวนะคะ จากนั้นก็ถูกหวยรวยเบอร์กันนะคะ แล้วก็ลือสะพัดกันคนมาขอโชคขอลาภแล้วก็ถูกกันจริงๆนะคะ จนมีการตั้งศาลให้2ศาลแล้วนะคะ บางคนถูก2ตัวบางคนถูก3ตัวนะคะ โดยเลขงวดนี้นะคะ ชาวบ้านเขาได้เลขเด็ดคือ74แล้วก็102นะคะ74แล้วก็102นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ซึ่งตัวเลขดังกล่าวที่หลักกิโลนี่ออกเกือบหมดแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น165027นะคะ ชาวบ้านเขาถูกบ่อยจนไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วนะคะ นี่คือเลขเด็ดหลักกิโลนะคะ งวดนี้จะปังอีกหรือไม่ก็ต้องลุ้นกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ